โอเคกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ นี่ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ถ่ายลองมุมกล้องนะครับ พอดีผมเพิ่งได้กล้องมาใหม่ ก็ตอนแรกถ่ายไปแล้วล่ะเชี่ยถุงมือจะร่วง ตอนแรกถ่ายไป2รอบแล้วนะ เมมมันมีปัญหาอะไรไม่รู้อีกอะ คลิปผมหายหมดเลย <laughs> ก็เลยต้องมาจอดข้างทาง เซ็ตกล้องใหม่นะ ไป รอบนี้รอบที่3แล้วนะที่ผมถ่ายนะ <laughs> เพราะวันนี้จะมาลองมุมกล้องนะผม พอดีผมเพิ่งได้กล้องมาใหม่นะครับเป็น GoPro Hero 7 นะครับ GoPro 7 Black นั่นเองนะครับผม ตอนแรกผมใช้ GoPro 5 นะ แต่ว่า GoPro 5 ผมมันเสียไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะโดนน้ำนะครับตอนฝนตก มันก็เลยช็อตไป ตอนแรกผมนึกว่าแบตมันเสื่อมตอนแรกนึกว่าแบบ แบตกล้องมันไม่มี แต่พอลองเอาแบตตัวนี้ใส่ดูเอ้าเปิดไม่ติดเหมือนเดิมก็ สรุปง่ายๆก็คือกล้องมันช็อตไปแล้วแหละ GoPro 5 ก็วันนี้มาทดสอบมุมกล้องนะ ผมลืมปรับมุมกล้องเลยอะ โอเคประมาณนี้ได้ไหมไม่รู้ว่าต่ำเกินไปไหม อันนี้เป็น GoPro 7 Black นะครับ สภาพสวยๆเลย ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวให้ดูนะว่า ผมใช้กล้องอะไร ยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ พอดีแบบมีคนหลายๆคนมาคอมเมนต์ถามนะครับ แทบจะทุกคลิปเลยว่าพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกคนดูเลยนะว่าผมใช้กล้องอะไร ก็ผมก็ไล่ตอบอยู่แหละ <laughs> แต่ก็ยังมีคนถามอยู่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวมาคลิปนี้มาทดสอบ Hyper Smooth ของ GoPro 7 หน่อย พอดีตัว 5 ไม่มีนะครับมีแค่กันสั่นเฉยๆแต่ตัวนี้เนี่ยมีแบบเป็น Hyper Smooth เลยแบบกันสั่นจ๋าๆเลยนะครับ มาดูกันว่า ภาพคลิปมันจะแตกต่างจาก GoPro 5 ไหมนะ เอาความเป็นจริงมันก็แตกต่างอยู่แล้วแหละ ขึ้นชื่อว่า GoPro 7 แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าภาพมันจะนิ่งแค่ไหนกันเชียร์ <laughs> โอ้เมื่อกี้เสียดายคลิปมากเลยขี่อย่างมันอะ คลิปหายเฉยเลย พอดีเมมผมมันเกิด error ขึ้นมาแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าผมไปกดโดนตัวไหนนะ มันเลยแบบ delete คลิป หายหมดเลยในเมมผมอะ ดีนะคลิปพวกนั้นตัดหมดละ ไม่งั้นละแย่เลย ไปดีกว่า พอดีผมออกมาทำธุระนะครับ ก็เลยมาลองกล้องให้ทุกคนดูด้วย ร้อนจัดเลยอะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะ แดดโคตรร้อนอะ นี่ฟ้าใสนะฟ้าเปิด แต่ก็มีมืดบ้างเมื่อกี้ มืดเหมือนฝนจะตก แต่ก็หายไปเลย โอ้ ไฟแดงอีกแล้วจ้า ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านนะ ออกมาทำธุระเพิ่งเสร็จ โอ้ ไฟแดง โคตรร้อนเลย ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมกลับมาใส่ท่อ กระป๋องตัวเดิมแล้วนะ พอดีอาคาปลายดาบนั้นผมขายไปละ ตอนแรกว่าจะ เก็บไว้ถ่ายคลิปตอนขี่ให้ทุกคนดูนะ แต่ก็พอดีมีพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเขาอยากได้ก็เลยปล่อยไปให้เขา แล้วกล้องก็มาทีหลัง <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู คลิปนี้ก็ถือซะว่ามาขี่รถเล่นนะครับผม ขี่คนเดียวเหมือนเคย คือถ้าชวนใครออกก็ไม่มีใครออกหรอกแม่งร้อนชิบหาย มาขี่รถเล่นแล้วก็มา ทดสอบกล้องด้วยนะว่ามุมมันโอเคไหม เสียงเป็นไงบ้างแบบ คลิปต่อไปเราจะได้แบบไม่มีปัญหานะเราจะได้แก้ในคลิปนี้เลย โอ้เสียดายคลิปเมื่อกี้มากบิดมันจัดเลยอะ เสียดายจริง <laughs> ไม่รู้ไปกดตรงไหนเฮ้ยทุกคนตรงเนี้ย ฟ้าใสนะดูดิแต่ตรงนู้นน่ะแม่งมืดไปเลย เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า ฝนตกแบบไม่ทั่วฟ้า โอ้ MT-03 หรือเปล่าวะ 03 หรือ 07 วะ ทรงไม่คล้ายๆกัน น่าจะ 07 โอ้ย ร้อนจัด โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแหละ ก็มาทดสอบกล้องใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาถ่ายรีวิวลง โอ้โห ดูแม่งก้อนเมฆดิ ตรงนี้มืด ตรงนี้สว่างอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ